สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่
สุดยอดมากเลยนะ FC
ที่บุกรที่
แม่คำใส
แม่คำ
ทน
ถอย
ใส
มาหลายปีแล้วกับโทรศัพท์นะทนมาหลายปีแล้วเครื่องนั้น
เครื่องใหม่แล้ว โอ้โห โอ้โห
ถึงกับทนไม่ไหว
มีหน้าว่าทำไมเพิ่งไปนาน
เครื่องเก่า
Redmi A3
ค่อยยังว่าอยู่เฮ้ยแม่คำใสไปจ่ายงวดรถทำไมช้าจัง
ทำไมช้าจัง ไหนคุณแม่ดูหน่อยสิ
โอ้โห เฮ้ย
สีเขียว
แอบเซอร์ไพรส์
โอ้โห
อืม สีเขียวเหนียวย้ำ
สีเขียว
แม่
สีเขียวเหนียวสับ
ภาพสวยๆหน่อยแม่ภาพสวยๆหน่อยโอเค โอ้โหอ่ะอีแม่เล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นยังไงถึงได้ไปถอยเครื่องใหม่นี่
เหนียวเหนียวยับ
อืม
ความเป็นมาสาเหตุ
เครื่องนั้นน่ะมันแบบว่าอยู่ๆไลน์ก็หายไป หายไปแล้วก็ไลน์คนก็อยากโทรหาใครก็ไม่ได้ก็นอนคิดนอนเครื่องอยู่ กระปุกออมสินแม่
ค่ะ
ไปแลกเงินเหรียญอยู่ธนาคาร
โอ้
<laughs> แลกออกมาได้2,700
อืม
โอ้
แล้วก็มา
อ๋อแสดงว่าแม่ทุบกระปุกออมสินไปซื้อโทรศัพท์
โอ
ทุบ
้
โอ้โห
ด้วยน้ำพักน้ำแรง
เหรียญ10เหรียญ 5
อืม อืม
ค่ะ
หยอดไว้
เออ
ที่แรกว่าจะถึงปีใหม่นู่นละมันไม่ถึงแล้วโทรศัพท์มันรำคาญซะเหลือเกินกับ
อืม
ยอมตัดใจ
โทรศัพท์
สุด
อืม
ทุบ
ทนแล้ว
ตัดใจทุบ
แต่ได้ข่าวว่าเมื่อวานก่อนเอาไปซ่อม
ออมสิน เอาไปซ่อม
แต่ก็
แล้วมันก็มีบมาบมีบมาบมากับ
พลึบพลับพลึบพลับ
ไปตามประสามัน
เออ
อืม
เดี๋ยวมันใจดีมันก็มา
จ้า
เออ
เออ
เวลาเราจะคุยกับเพื่อนนี่มันคุยกับจันยามันแวบไปเลยมันตัดไป
เออ
อืม
เลย
เออ
อ่ะ
คิดแล้วคิดอีกโอ้
ก็เขาก็บอกว่า
ย
ล้างเครื่องล้างเครื่องโอ้ยล้างยังไงข้อมูลมันอยู่ในนั้นก็ให้
ค่ะ
มันแบบว่าบางทีมันใส่ออกซิเจนบางทีก็เขาสงสัยเขาถอดออกซิเจนมันก็ดีเราก็ใช้ได้
โอ้
ต่อไปนี้ก็บอกว่า ใช้ตัวนี้ล่ะ ตัวนั้นอ่ะถ้ามันมาก็ใช้
อืม
อืม
ถ้ามันสลบก็พัก
อืมค่ะ
อืม
จ้ะ
เอาอย่างนั้น
อ๋อ
อืม
เพราะว่าได้เงินกับเขาเยอะ
แพงไหมแม่แพงไหมเครื่องนี้
ไม่แพงค่ะ
จ้ะอ๋อ
4,000 4,600
โอ้โหมีลดไหมมีส่วนลดไหม
อืม
เขาก็ว่า5,000แล้วก็บอกว่าโอ้ยซื้อมานี่ของลูกชายก็ซื้อของพ่อฟื้นก็ซื้อ
อืม จ้ะ โอ้โห
ซ่อมก็ไปซ่อมตรงนั้นแล้วจะใจดำ
แต่ดูไลฟ์สไตล์เหมือนราคาหลักหมื่นเนาะ
ดู
ดูการใส่เครปด้านหลังอะไรแม่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่ใช่
ดูนะดูหน้าจอไหนดูหน้าจอหน่อยสิอือดู
โอ้ยแบบไหนเนี่ย
หล่นสินอดดิ
โอ้โห
อย่าหล่นนะอย่า
ข่อยแพง
นี่นะโอ
หล่นนะอย่าหล่นนะ
เจ้าก็อยากให้ข่อยหมุนซ้ายหมุนขวาหลาย
้ <laughs>
เวลามันตกมาข่อยก็จกไต
เอออ่ะ นะตัดสินใจทุบนะฮะ
เก็บมาเป็นปีแล้วนะเนี่ย
กระปุกออมสิน
เออเก็บมาเป็นปี
ไปซื้อโทรศัพท์
ไปแลกเงินนี่เขาก็ไม่อยากแลกให้
เออจ้ะ
ห่อไปห่อมาจน
จะมัวยังหึง
ส
<laughs>
สายชาร์จก็หาย
แม่อีแม่ ไปซื้อนี่อีเพาะรู้ยัง
อีพวกก็ตามไปดูกำลังต่ออยู่
อ่ะอีเพาะไปด้วย
อีพวกก็เลย ตามไปดูมานานว่าเป็นอะไรค่อยก็บอกว่าค่อยเพิ่งมาจากธนาคารกรุงเทพ
เออ
โอ้
เจ้าไปอะไร
ใช่เพราะว่าอีแม่หายไปนานมาก
คิด
หายไปนาน
แต่คิดว่าพ่อฟื้นน่ะคิดว่า
แอนเอาขวดน้ำลง
คนอื่นทุบ
อืม
กระปุก กระปุกหมูน่ะ
ค่ะ
หมูใหญ่น่ะออมสินน่ะ หมูใหญ่น่ะก็ผ้าก็ห่อไว้อยู่งั้นแหละไม่มีใครเห็นหรอก
อืม ค่ะ
น้ำท่วมมันก็ไม่เปียกหมูตัวนั้นน่ะ เพราะว่ามันมีขาแหย่งขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยทุบแล้วก็ตัดสินใจก็เขาก็เรียกคนอื่นเรียกคนอื่นก็ถึงคิวเราแล้วก็ไปแลกเงิน
อืม
แลกเป็นใบออกมา
ค่ะ
ก็ได้
อ๋อ
3,000
ทำไมถ้าเราเอาเหรียญไปซื้อแล้วเขาไม่เอาบ่
3,000
ไม่เอาเขาขี้เกียจก็ไปลองดูแล้วว่าอุ้ยมันคิวมันยาวได้คิวแล้ว
FC ลองคิดดูถ้าแม่คำใสเอาเหรียญไปซื้อโทรศัพท์
คิวมันยาว ก็เลยบอกว่า เขาไม่เอา
เจ้าของร้านเขาคงจะ
ไม่มีเวลานับเขาบอก
อ๋อ
เอ๊ะอันนู้นเขาทำอะไรกัน
อ๋อฮะ
โอ้โหตกใจหมดเลยนะ
ย้ายโป
จ้ะ
ยอมพงก็ยังไง
ว่าจะไปอาหรับไม่ได้ไปแล้วอาจจะฟังไหม
อ่ะ แล้ว
แล้วทีนี้ก็เอาไป
อืม
ได้คิวแล้วแต่มันคิว159
จ้ะ
โลก็โอ้เยอะอยู่ก็เลยไปถามร้านเขาบอกว่า เงินนี้น่ะนับแล้ว แต่มันได้เท่านี้แล้วก็มีเงินใบอีก
จ้ะ
ไปถามแล้วนะเครื่องนี้น่ะ เขาไม่เอาเขาบอกว่ามันนับยากเก็บยากเพราะว่าเขาก็เป็นลูกน้องเขาอีก
ค่ะ
เสียเวลาเขา
เสียเวลาเขาก็บอกว่าโอ้เนาะถ้านั้นก็กลับไปก่อนเด้อเอาจองเครื่องนี้ล่ะเขียนชื่อไว้เขาก็ไปตั้งไว้ตรงนั้นก็เขียนชื่อไว้เขาก็ไปแลกเงิน
อืม อืม จ้ะ ค่ะ
แลกเงินนั้น30 นาที
จ้ะ
ได้มาแล้วก็มาจ่ายก็พ่อฟื้นก็อ๋อทำอะไรอยู่นอนอยู่เหรอไปอะไรชาร์จหรือว่าโทรศัพท์เสียอีกแล้วซ่อมแต่โทรศัพท์
อืม <laughs>
โอ้ย ก็ไม่ซ่อมละซื้อใหม่เลย
สะใจแม่คำใส
พ่อฟื้นก็เฮ้อเอาเงินมาจากไหนยืมใคร
เออเออ
ดอกเท่าไหร่
เออเออ
ไม่มีดอก แสดงว่ากระปุกเจ้านะเจ้าทุบเองบอกค่อยทุบเอง ก็เลยบอกว่า ถ้าทุบเองก็เลี้ยงข้าวหน่อย3 กล่องเพิ่นว่าของเจ้ากล่องหนึ่งของช่างดำกล่องหนึ่งของค่อยกล่องหนึ่งได้ค่อยว่า
เออ อันไหน เอ้ย
ก็สั่งข้าวมาแต่ไม่ได้กินหรอก
อ่ะ อ่ะวันนี้ได้ข่าวว่ามีอะไรอีกนอกจากโทรศัพท์
อะไร ไม่มีอะไรโอ้อันนี้สัญญามันเหลืออยู่เงินน่ะแต่เหลือในนั้นก็ 140
อ่ะ อ่ะเป็นมายังไงนี่กล่องนี้เป็นมายังไง
สัญญากับใคร
กล่องนี้สัญญากับเอ็ดมินน้อยวันนั้นน่ะเพื่อนบอกว่า จะนอน จะนอนตรงนี้เขาบอกว่าไม่นอน
ค่ะ
ตรงนี้น่ะเขาไม่อยากนอนเขาบอก อ่ะเดินไปนะก็บอกว่าเดี๋ยวไปเซเว่น สัญญานะ จะซื้ออะไรนะอะไรนะชื่อของมันนะฮะ
อืม ขนมขนมอ่ะ พูดขนมง่ายๆ
เออขนม
จ้ะ
ขนมนี่แหละก็บอกว่าเออสัญญาเดี๋ยว เมะจะซื้อมาให้ก็เลยคิดเห็นแอดมินน้อยเพราะว่าแม่เขาก็มาเมื่อวานนี้เขาก็น้อยใจแล้ว ก็ไม่อยากให้น้อยใจนะคะก็เลยซื้อมารอเลยว่าจะฝากแม่เขาแม่เขาบอกว่าให้เอง
อืม
แล้วก็เกี่ยวก้อยกันแล้วก็เขาก็
อืม
มาเรียกแม่เขา ว่าจะนอนตรงนี้แล้วไม่นอนเขาไปนอนตรงนั้นก็เลย
ค่ะ
เลิกเรียนมาจะเอาให้เขาแล้วว่า
อืมตาม
ค่ะ
หมดสัญญากันแล้วนะ
สัญญา อืม
เออ คือใช้หนี้ตามกฎหมายแล้วนะไม่ได้ค้างทางใจนะ
ไม่ติดค้างกันแล้วนะ สัญญาแล้ว
หมดสัญญานะ
โอเค
อืม
กล่องนี้นะคะ
เออเออเออ
อ่า
ก็พอดีก็จบแค่นี้แหละ
จบแค่นี้
อ่า อ่ะ นี่ก็
จดง่ายแท้
ดีใจกับแม่คำใสด้วยนะคะ เพราะว่ายอมที่จะทุบเงินซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่
ลายหาย
นะคะ แล้วก็ ทำตามสัญญาเมินน้อยนะคะ ที่จะซื้อขนมให้1กล่องนะคะ
แม่ยกชูหน่อยสิจะทำหน้าปก
อ่า อืม
อันนี้คือยกอีก
โอ้โห ยกอีก
โอ้ยกลัวหล่นเด้
เออ
ไทยนะคะสวยมากนะคะสี
เก่งขนาดนะกลัวมันหล่นสาธุอย่าให้หล่นนะ
ใสสีวัยรุ่นมากเลยนะ
พอแล้ว
เดี๋ยว
ไม่เหมือนใครเลยนะ
รู้สึกว่าจะเป็นสีเหนียวเหนียวซับ
สีเขียวเหนียวซับแน่นอนโทรศัพท์
เออ
เอออ่ะ
ไม่ขำ
โอเคนะ
วันพฤหัสสับสิ่งที่ไม่ดีออก
เอ
โอ้โห
เลือก
อ่ะ
อ
วันนี้ทุบเลยวันนี้
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดี